สิ่งที่จะทำให้คนเราประสบความสำเร็จในการเทรดมันคืออะไร ถ้าไม่ใช่ win rate หรือ risk reward ratio และสำหรับใครที่ต้องการใช้ระบบนี้นะครับ ก็สามารถกลับไปดูได้ที่ EP 1 นะครับ ทุก EP มีส่วนสำคัญในการทำให้คุณเทรดได้ดียิ่งขึ้น และทำกำไรในตลาดนี้ในรูปแบบที่ง่ายยิ่งขึ้น ต้องขอขอบคุณนะครับ เพื่อนๆ พี่ๆ ที่ support ด้วยการกดไลค์และกดติดตาม ขอให้ร่ำรวยและประสบความสำเร็จในการเทรดทุกท่านเลยนะครับ คลิปนี้ไม่ได้มีการชี้นำในการลงทุนหรือการเก็งกำไรในการเทรด Forex และทองคำเป็นเพียงการแบ่งปันเทคนิคเพื่อเป็นวิทยาทานเท่านั้นนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ทุกการลงทุนมีความเสี่ยงนะครับ ผู้ลงทุนควรศึกษาก่อนการลงทุน และต้องบอกก่อนว่าสิ่งที่ผมนำมาแชร์ในวันนี้ เป็นประสบการณ์แล้วก็มุมมองส่วนตัวนะครับ ซึ่งปัจจุบันผมก็เป็น full time trader นะครับ ผมเป็นเพียงเทรดเดอร์คนหนึ่งนะครับ ไม่ได้เป็นโค้ชหรือเป็นอาจารย์อะไรนะครับ และผมก็เป็นคนหนึ่งนะครับที่ใช้มาแทบทุกระบบทุกทฤษฎี แต่ก็ยังไม่มีกำไร จนมาถึงจุดหนึ่งก็เข้าใจว่าก่อนที่จะมองหากำไร จงเข้าใจและอยู่รอดในตลาดให้ได้ก่อน มันเหมือนกับการที่คุณต้องการที่จะวิ่งให้เร็วนะครับ แต่คุณยังไม่สามารถทรงตัวได้ดี และไม่ว่าคุณจะหาทฤษฎีวิ่งให้เร็วกี่ร้อยกี่พันทฤษฎี คุณก็ไม่สามารถวิ่งเร็วได้ ถ้าคุณยังไม่สามารถยืนทรงตัวได้ และถ้าคุณยิ่งรีบมากเท่าไหร่ สุดท้ายคุณก็จะล้มบ่อยมากเท่านั้น เพราะฉะนั้นให้ความสำคัญกับพื้นฐานและการทรงตัว นั่นคือก่อนที่คุณจะทำกำไร คุณต้องอยู่รอดในตลาดให้ได้ก่อน ข้อที่ 2 คือคนส่วนใหญ่ที่เข้ามาในตลาดนี้ มักมีวิธีคิดแบบเดียวกัน นั่นคือต้องเรียนรู้ให้มาก เพื่อที่จะทำกำไรให้มาก และไม่ขาดทุนให้กับตลาด แต่ถ้าคุณมองการเทรดเป็นการลงทุนหรือการทำธุรกิจ คุณจะรู้ว่าการขาดทุนนั้นเป็นส่วนหนึ่งของต้นทุนที่คุณต้องจ่าย เทรดเดอร์ส่วนใหญ่มักเรียนรู้มากจนเกินไป ด้วยความคิดที่ว่าเมื่อเรามีความรู้เราก็จะได้มีความเสี่ยงที่น้อยลง แต่การที่เราจะมีความเสี่ยงที่น้อยลง เราก็แค่ money management และจำกัดความเสี่ยงแค่นั้นเองครับ ส่วนความรู้ที่คุณจำเป็นต้องมีให้มาก นั่นคือความรู้จักในระบบของตัวเอง รู้จักจุดอ่อนจุดแข็ง จำกัดจุดอ่อนด้วย drawdown หรือการ limit loss ต่อวันหรือต่อสัปดาห์ เพื่อป้องกันการสับสน คุณควรใช้ระบบเดียวใน time frame เดียว และคู่เงินเดียว หรือสินค้าเดียวในการเทรด จากกราฟที่ผม backtest ให้ดู คุณจะรู้ว่าผมเทรดใน time frame เดียว ในช่วงแรกมันอาจจะยาก แต่คุณต้องฝืนที่จะทำสิ่งใหม่ เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีขึ้น คุณต้องอดทนและทำซ้ำในระยะเวลาที่นาน ผ่านช่วงเวลาที่กำไรติดกันและขาดทุนติดกันให้ได้ เพราะทั้งสองช่วงนี้คุณจะมีสภาวะอ่อนไหวทางอารมณ์ค่อนข้างมาก ข้อที่ 3 หากคุณพอร์ตแตกสิ่งแรกที่คุณควรมองหาไม่ใช่การโทษระบบ เหตุผลส่วนใหญ่ที่พอร์ตแตกมักมาจากการ overtrade สิ่งที่ทำให้คุณ overtrade ได้ นั่นคือเลเวลเลทที่มากจนเกินไป การ overtrade เป็นเหมือนดาบสองคม ถ้าคุณยังคิดภาพไม่ออกก็เหมือนการที่เอามีดไปวางไว้ในมือเด็ก ที่ยังไม่รู้ถึงความอันตรายในสิ่งที่ตัวเองกำลังถืออยู่ ข้อที่ 4 จิตวิทยาในการเทรด หลายท่านมองจิตวิทยาในหลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นจิตวิทยาในแท่งเทียน จิตวิทยาเจ้าตลาด แต่สิ่งหนึ่งที่สำคัญที่สุดคือจิตวิทยาของตัวเอง ที่มีมุมมองต่อตลาด และการ take action ตามระบบเทรดของตัวเอง คุณไม่สามารถรู้ได้อย่างแน่ชัดว่าเจ้าตลาดจะทำอะไร แต่คุณสามารถรู้ได้อย่างแน่นอนว่าตัวคุณจะทำอะไรต่อไป แต่การที่คุณสนใจสิ่งอื่นนอกจากตัวเองมากจนเกินไป เลยทำให้คุณละเลยการทำตามเงื่อนไขที่คุณวางไว้ หรือแผนในการ Money Management ที่คุณวางไว้ จนนำคุณไปสู่การเทรดด้วยอารมณ์และทำให้คุณพอร์ตแตก ข้อที่ 5 หากคุณมองการเทรดเป็นธุรกิจ คิดง่ายๆว่าถ้าเกิดว่าคุณทำธุรกิจใดธุรกิจหนึ่งแล้วเปลี่ยนธุรกิจไปบ่อยๆนะครับ ไม่ต้องธุรกิจก็ได้ ค้าขายก็ได้นะครับ คุณเริ่มต้นจากการขายหมูปิ้ง เพราะมองว่าหมูปิ้งเนี่ยน่าจะขายง่าย แล้วก็มีคนรู้จักที่สามารถทำกำไรจากหมูปิ้งได้ แต่พอขายไปสักระยะหนึ่งคุณกลับขายไม่ดีและไม่ได้กำไร ขาดทุนด้วยซ้ำคุณไปเจอธุรกิจใหม่ที่มีคนทำแล้วได้กำไรมาก คุณก็เปลี่ยนตามเขาไป สุดท้ายก็เป็นแบบเดิม คุณก็ขาดทุนเหมือนเดิม แล้วก็เจอธุรกิจใหม่แล้วก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆคำถามคือ หมูปิ้งผิดที่ไม่สามารถทำกำไรได้หรือเปล่าครับ คุณถึงเลือกที่จะเปลี่ยน แต่ในทางกลับกัน คุณยืนหยัดที่จะขายหมูปิ้งต่อไป แล้วมองหาข้อผิดพลาดและแก้ไขพัฒนาต่อยอดให้ดียิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการปรับสูตรให้ดีขึ้น การบริการที่ดีขึ้น ช่วงเวลาและทำเลที่เปิดขาย มีการวิเคราะห์ตลาดและ Money Management ที่ดี มีการจดรายรับรายจ่าย และเข้าใจต้นทุนที่คุณต้องจ่าย คุณขายหมูปิ้ง ต้นทุนที่คุณต้องจ่าย นั่นก็คือหมูที่คุณต้องนำมาหมักเพื่อปิ้งขาย ไม้เสียบ ถุงพลาสติกที่คุณนำมาใส่หมูปิ้ง รวมไปถึงถ่านที่คุณนำมาปิ้งหมู แล้วคุณลองคิดดูนะครับ ว่ามันจะแปลกไหมครับ ถ้าคุณไม่ยอมที่จะเสียต้นทุนที่คุณต้องจ่ายเหล่านี้เลย แต่คุณก็ยืนหยัดที่จะขายหมูปิ้งต่อ แล้วคุณจะเอาหมูที่ไหนมาหมัก เอาถ่านที่ไหนมาย่าง เอาถุงพลาสติกที่ไหนมาใส่หมู แต่ถ้าคุณยอมรับที่จะจ่ายต้นทุนที่คุณต้องจ่ายได้ คุณก็จะสามารถขายหมูปิ้ง และทำกำไรจากส่วนต่างต่อไปได้ ทุกอย่างในชีวิตของเราล้วนแล้วแต่มีต้นทุนที่ต้องจ่าย แล้วถ้าคุณเป็นเทรดเดอร์ ต้นทุนที่คุณต้องจ่ายคืออะไรครับ และสิ่งที่จะทำให้คนเราประสบความสำเร็จในเรื่องใดเรื่องหนึ่ง ไม่ใช่แค่เพียงเรื่องเทรดอย่างเดียวนะครับ นั่นคือคุณต้องชำนาญในเรื่องนั้นมากๆ ถ้าเป็นในเรื่องของการเทรดก็คือคุณต้องชำนาญในระบบเทรดนั้นมากๆ วิธีง่ายๆ ที่จะทำให้คุณชำนาญได้อย่างรวดเร็ว นั่นคือการเริ่มจากเทรดระบบที่เรียบง่าย เทรดใน time frame เดียว คู่เงินเดียว หรือสินค้าเดียว เหตุผลที่ต้องเทรดระบบที่เรียบง่าย เพราะคุณจะได้รักษาวินัยได้ง่ายเช่นเดียวกัน win rate หรือ RR จะไม่มีความหมาย ถ้าคุณรักษาวินัยไม่ได้ แล้วเทรดตามอารมณ์ คุณก็จะล้มในท่าเดิมๆซ้ำๆ และใน EP ต่อไปเราจะมาพัฒนาระบบเทรดของเราให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น มีจุดเข้าเทรดที่บ่อยมากขึ้น และทำกำไรได้มากขึ้น เจาะลึกให้เข้าใจพร้อมทำกำไรอย่างยั่งยืน เอาคืนตลาดแบบมีวินัย กดติดตามช่อง 2K Trading ไว้ แล้วคุณจะไม่พลาดเทคนิคทำกำไรในตลาด Forex และทองคำแล้วพบกันใหม่ใน EP ถัดไป หวังว่าคลิปนี้จะช่วยให้คุณทำกำไรได้มากกว่าที่เคยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ